สวัสดีครับผมบ่าวบอลคนขอนแก่นครับผม สวัสดีวันที่ 13 เมษายนนะครับ วันสงกรานต์นะครับ วันปีใหม่ไทยนะครับ สวัสดีครับผม ก็วันนี้นะครับ เราก็จะมาเก็บชั่วโมงนะครับ ปล่อยว่าวในวันสงกรานต์นะครับ วันนี้ลมดีนะครับ ลม8นะครับ วันนี้ลม8ก็เลยถือโอกาสจะมาเปิดซิงสงกรานต์ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ที่เราจะเล่นว่าวในช่วงสงกรานต์นะครับ โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเตรียมเชือกก่อนครับโอเคครับ เปิดไฟเรียบร้อยครับ ติดไฟเรียบร้อยครับ ก็พร้อมครับผม โอเคครับ นี่ครับว่าวเราก็อยู่ตรงนู้นนะครับ โอเค มีคนปั่นสนุกให้วันนี้ ปั่นปั่นไปเด้อ วิ่ง วิ่งวิ่ง เสียของโอ้ยเสียของเสียของ เฮ้ยหมดล้มหมดล้ม มาแล้วจูบแล้ว โอเค หย่อนเชือกสักครู่ครับ โอเคครับ ติดลมบนเรียบร้อย ลมบนถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ ตอนนี้บนลมประมาณ8ครับ แต่สนูยังไม่ลั่นครับ ลม8ก็ถือว่าแรงอยู่นะครับตอนนี้ จูบมากครับ วาวขึ้นสูงครับ โอเค วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะครับ เมษาสงกรานต์ไทยนะครับ ก็มาเก็บชั่วโมงสงกรานต์ครับ ก็มาลุ้นกันนะครับพรุ่งนี้จะสอดแจ้งหรือเปล่านะครับ
สวัสดีเช้าวันที่ 14 นะครับ 14 เมษายน 2567 นะครับ ว่าวเราที่ปล่อยเมื่อวานก็สอดแจ้งครับ ก็ เช้านี้ลมค่อนข้างแรงนะครับ ในแอปลมประมาณ 18 นะครับ ลม 18 ขึ้นนะครับ ลมตอนกลางวันนะครับ ลมแรง ว่าวเราก็สอดแจ้งนะครับ ขออภัยในเสียงลมนะครับ โอเคเดี๋ยวผมลงไปสาวว่าวนะครับเราจะนอนกัน
โอเค ไม่ตกพื้นโอ้โหสนูขาดครับ โอ้ ลมโคตรดีเลยนี่ โอเค